เหรียญหลวงพ่อพุทธมงคลวัดสมบูรณ์สามัคคีนครนายกปี สองพันห้าร้อยสิบหก กระไหร่ทอง แจกกรรมการจารมือสวยสมบูรณ์เกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมชื่อดังในยุคนั้นร่วมปลุกเสกอย่างเข้มขลัง เหรียญหลวงพ่อพุทธมงคลวัดสมบูรณ์สามัคคีนครนายกปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้จัดสร้างถูกต้องตามตำราการสร้างผสมด้วยมวลสารวิเศษที่ทางวัดได้เก็บสะสมมาหลอมรวมเพื่อสร้างเหรียญมีทั้งเหรียญเกจิอาจารย์ทั่วประเทศถ้วยถาดทองเหลืองทองคำทองสำริดพระทองเหลืองพระพุทธรูปเก่าทองคำเก่าสร้อยคอเข็มขัดแหวนกำไลเครื่องทองแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์และชนวนเก่ามากมายอีกทั้งยังผสมชิ้นส่วนเทวรูปโบราณด้วยและอีกมากมายไม่สามารถบรรยายได้หมดนำมามอบให้ทางวัดหล่อสร้างเหรียญนี้ซึ่งได้จัดสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยทำพิธีบวงสรวงในพิธีต่อจากนั้นเกจิอาจารย์ทุกท่านได้อธิษฐานจิตประจุพุทธาคมปลุกเสกอย่างเข้มขลังและยังประกอบพิธีพุทธาภิเษกต่อหน้าพระพุทธมหามงคลณวัดสมบูรณ์สามัคคีพระพุทธคุณอานุภาพสุดยอดด้านเสน่ห์เมตอามหานิยมคงกระพอโทแคล้วคลาดและโชคลาภค้าขายผู้ใดมีเหรียญพุทธมหามงคลไว้ครอบครองต่างหวงแหนสุดๆ